Love love สวัสดีค่ะนะคะ
ไม่มีแล้วไปแล้วไป
แอดมินน้อยอยากเล่นแล้วอยากขึ้นแล้วนะคะ FC
อ้าว
อยากช่วยอยากช่วยนะคะ
อย่าลืมกด ให้ยายด้วยนะคะ
คืออยากให้เสร็จ
อ้าว
เข้ามาแล้วอย่าลืม
เร็ว
นี่ยังบัดเป็นสร้างละบาดนี่โอ้ยบ่แล้วง่ายแล้วพุ่นน่ะเออ
กดนะคะ คุณเบิร์ดแย่งเขาเฮ็ดเลยเด้อพี่น้อง
มันสิแล้วไวก็สิบ่แล้วไวแล้วเนาะ
เอ้ยอยากเฮ็ดน้ำเขา
มันสิบ่ได้ขี่กับมือนี่ล่ะ
<laughs> ดูให้แล้ว
เออ อยู่นิ่ง
มี ความสุข โอ้ดูแล้วมีความสุขขอบคุณนะคะ FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ
มันบ่ตรงกัน
วันนี้ยายเห็น FC มาเยอะยายก็มีความสุขเหมือน FC นั่นแหละค่ะ
สิลงทับคอคน
ยายก็ดีใจยายก็มีความสุขยิ่งกว่าถูกรางวัลอีก
มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนเร็ว มันจะเป็นช่างเหรอคะ
วันนี้ยายดีใจที่สุด
มันจะ โอเสร็จแล้ว
ในรอบกี่เดือนไม่รู้เนี่ยนะคะสวัสดียายสมรสวัสดีค่ะนะคะคุณเอสสวัสดีค่ะให้หัวใจพี่เอมนะคะ
เสร็จหรือยัง แม่ซื้อทาน มองดูนะพี่มันจะเข็ด พอเลิกจะได้ ไขขั้วไขเครื่องมันจับหมุน
นี่นะคะ
หยิบได้เลย ที่ถึงอยู่บ่นั่นน่ะ
ฮะ ฮะ
มันต้องเสือไฟให้มันพอมันมีแก่เนาะ
ต้องเสื้อท่านอยู่
โอ้มันอันนี้มันเอาต่ำก็ได้เอาสูงก็ได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้มินน้อย้จะได้จักรยานแล้
โอ
ๆโตมานี่จะเป็น
ว
เขาลงสามทีเราก็ทายมันไม่ลงอยู่เนี่ย
ช่างซ่อมนะ
กระดาษอันนั้นนี่วะ
อะไรจังหวะนี่
กระดาษคู่มือน่ะ
นี่ไงพี่ชายมาแล้ว
อะไรคู่มือไอ้เปรี้ยว
ส่งมา
อะไรคู่มือมันอยู่ไหน
นี่นะคะ
มือเด้
FC อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะแอดมินน้อยช่วยบ่าวนุทำนะคะ
ฮะ อะไรคู่มือมันอยู่ไหนล่ะเอาเลย
FC นะคะ
เออ
แอดมินน้อยช่วยบ่าวนุทำแล้วนะคะ
แล้วมีมาราคาไว้หน่อย มาลงเมื่อไหร่ได้เขาทำนี่ ได้บ้าง
นี่นะคะ อยากทำแล้วนะคะ อยากขี่แล้ว
ยาวไปใส่ไว้อีกตัว
แต่แล้วมันจับทุรนทุเรนอยู่เลย น็อตเฮียมันนั่นมันบอก
โอ้ย มันถือยืนได้เสียเพลอ
ฉัน
อันแย่เข้าไปแน่นั้นเลย
น็อตยาวไม่ใช่มันถือนะ
โอ้ ย เราไม่ได้ขี่กับบ้านนี้ละ
ไม่ใช่กระเป๋าส่งมันไปหรอบอก นี่กระเป๋าส่ง มันไม่ถิ่มข้างน้ำหรอบอกน็อตเฮียพี่น้องน็อตเฮีย
ขี่ไหมเนาะ
นอนเฮีย
โอ
เอาแล้วน็อตเฮีย
้
หนูได้เอาไปไหมล่ะ
มาเนี่ย
งานเข้าแล้วทีนี้
ลูก นอนหายหนึ่งน็อตบอก
พี่โอมมาแล้วพี่โอมกลับค่ำเลยวันนี้ เพราะว่าไป ทัศนศึกษามา
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
อ๋อไปทัศนศึกษา
ขอบคุณนะคะ
โอ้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 
โอ้ โอ้มดก็กัด
ยน่ากลัวจัง
โอ้ย
แมงก็กัด
เลย
ไม่ใช่แมงนะ
ขาโอ้โอ้ โอ้โอ้
แม่กัดระบาดเนี่ย
เอาให้ป้าดูให้
นั่น
ให้ป้าดูให้ลูก
ยังกัดปีระบาดเนี่ยเออเนี่ยระบาดเนี่ย
โอ
ประกอบประก้อบแล้ว
โอ้ มาประกอบประกอบเร็ว
มันใจร้อนมันไม่เสร็จสักที
ใช้การประกอบเป็นก็จะใช้ผู้อื่นประกอบบ่
ๆช่วยทำให้
หาง
ขอบคุณค่ะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
แอดมินหน่อยนะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
โอ
อ้ยู่กับสมร
ยความ
โอ้ย
ชาแนลนะคะ
หวัง
คำบอก
เอา
เออหนาวมันจะปอกเสียงมือตีนมือ
ดูความน่ารัก
ข้อโหดให้
เพิ่นละ
ดูความซนของแอดมินน้อยนะ
ประกอบมันเสีย
ตั้งใจให้มินนั่นหน่อยนะคะเพิ่นเบา
สวัสดีป้า หนึ่งกำลัง
ให้มันปิดมึงได้วะนี่วะ
ฮะ
ค่ะอ๋อ
เล็กแล้ว
ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะอย่าลืมกดให้ยายด้วยเด้
โอ้เบะจะขี่ได้ไหมน่ะเบะจะขี่ด้วยได้ไหมน่ะ
อ
โอ้ เฮ้ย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 
โอ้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 
อันนี้มันน่าจะเป็นตัวสำรอง
โอ้
โอ้ยโอ้ยขึ้นเลยบาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจับไปเฮ้ย
โอ้ยไปทางไหนล่ะลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่บ่ค่ะไม่ตัวบ่อยู่บ่
ระวังหลานจะล้มเด้อ
อ้าวนั่งเออถึงเว้ยถึง
โอ้ยถึง
เอาขาถึงหรือเปล่าเฮ้ยถึงแล้วไอ้โอ้
โอ้ยถึง โอ้ ย
ย ขาถึงไหม ถึง
ถึง
เดี๋ยวรับป้าเบิ้งให้แล้วนี่
อะไรอะไรอะไร
ขาถึงอยู่
ขาถึงแน่นอน
เอาไปบัตรนี่นะ
โอ้มีของเล่นด้วยมีตะกร้าใส่ของด้วย
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยลูก ไปไม่เป็นต้อง
ปั่นขา
จับขาหมุนขาหมุน
เวลาปั่นขาเขาจะไปยังไม่ได้
แม่
นี่ไงหมุนสิ
มายกมือไปเออตีมเหยียบก็ถึงเลยขาถึงเลย
หนูก็เหยียบไปสิลูก
ขี่ได้แล้วนะคะ FC
มาหลังมาหนาทีละแล้ว
บ่าวนุเก่งมาก
มีของเต็มข้างหลังเลยเนาะ
โอ้
ของเล่น
อันนี้ไปอันนี้ไป ถีบตรงนี้ถีบตรงนี้ถีบตรงนี้
อะ
กินไม่ได้
ตีไม่ได้ เขาต้องอยู่ให้มันสิ้นซะก่อนอยู่มันให้มันถูกจักหมุนหล่อซะก่อน
ให
เดี๋ยวมันจะ
แม่
้เท้
ขยับเป็นเอง
เอานี่เก็บไว้
าเขาตะเดินตามกับ
ขาถึงแล้ว
ฟางมาถึง
ให้เท้าเขาเดินตามไอ้
ฟางมามัด
อ้าวของเล่นก็ใส่หลัง
ล้อรถก่อน
ย่าดึงเดิน
รถโอ้โห ใส่ของได้ด้วย
งานเข้าแล้วพรุ่งนี้เดินทั้ง้วัน
ไปซื้อขนมก็ได นะ
ทั้งวันละงานนี่ พี่รับงานหนักว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ย่างงานเข้าแล้วพรุ่งนี้
โอ้โห
แล้วได้ของใหม่แล้วได้ของใหม่แล้ว
สงสัยจะจูงทั้งวัน
ใส่ของเล่นด้าน
ต้อง
คุณใจแอน
หลังรถด้วย
ผลักให้เขา
สวัสดีค่ะนะคะ คุณแม่แดงขอบคุณค่ะคุณภาษาอังกฤษขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
จับเหยียบตรงนี้ไว้แล้วก็ให้เขารู้ว่ามันต้องหมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้มันจะไป
แอดมินน้อยป้าแตนซื้อจักรยานมาให้นะคะ
สีอะไรนะคะนี่
โอ้สีฟ้า
สีฟ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่แดงนะคะสีฟ้า
อีกสีฟ้า
โอ้รู้สีแล้ว
อะไรคะ
ลูก 2 ขวบรู้สีแล้วเหรอ
เร็วเร็วคนบอกว่าดันข้างหลังเร็ว
เขาเก่งมากนั่นน่ะเขารู้สีแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะเปรี้ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำไป
ไปชุบมืออาบน้ำไปเลยไป
เก่งมากเลยรู้จักสีด้วย
ขี่กลับไปอาบน้ำไปเร็ว
กลับหลังก่อนกลับหลังก่อน
กลับไปอาบน้ำเร็ว
เอากลับลูกเปรี้ยวกลับมาดู แม่ไม่หนาวกลับหนาวไม่พูดนะลูก
เห็น
เห็น
เอาข้าหนาวไม่พูดแล้วผ้ามันไปปั้นเนี่ยมันเหยียบขามถึงแล้วนะ